สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ สิงหาคมกันแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังอุบลเซนซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ วันนี้มี ของเด็ดมาใหม่ ครับ ขอบคุณอาจารย์พันธ์นะครับที่เอามาให้ทดสอบ หลังจากที่เฮามีไมค์แท็ก ของเบอร์เกียร์วิ่งนี่มันจะมีอ่า อ่าอัด multitrack โดยการเสียบหนีมาในอยู่แล้วครับ มื้อนี้เฮามี ของ X32 RACK ครับนี่ครับ X32 RACK X32 RACK มาตรฐานจะมีการ์ดตัวนี้แถมมาให้นะครับเนาะการ์ดนี่เป็นแค่ interface อย่างเดียว บ่สามารถอัด multitrack ได้ นี่ครับเรามาทดสอบ นี่ครับอาจารย์พันธ์ส่งมาให้ครับ X-Live นะครับผม ใส่ เอ ส ดี การ์ดได้สองอันครับแล้วก็ interface โน้ตบุ๊กก็ได้ครับ เรามาแกะกล่องกันนะครับนี่ ปกติ X32 RACK นี่จะอัดได้อยู่แต่ในแฟลชไดครับ ทางหน้าเอาเสียบแฟลชไดทางหน้านะครับเนาะ นี่ครับโฉมหน้าของเขาครับผม เรามาขันอันเก่าออกเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์นะครับต้องอัพเฟิร์มแวร์เป็น สี่จุดศูนย์ ก่อนนะครับ สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนนะครับ ตัวนี้อัพเรียบร้อยแล้ว ดูจากคลิปที่แล้วครับอัพเรียบร้อยวิธีการอัพเฟิร์มแวร์ เข้ามาขันตัวนี้ออกครับน็อตสองตัวนะครับเด้อ ตัวนี้บริขันครับตัวนี้เป็นตัวจับออกมาครับดึงปึ๊ดออกมานี่ครับดึงเต๊ะเต๊ะดึงตัวเก่ามาเลยครับเปิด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 ค่อยๆดึงนะครับเด้อ แล้วก็วางไว้ครับถือถือไว้เขาจะมือใส่ตัวการ์ดนี่ครับ <laughs> นี่ครับการ์ดเป็น ขันมาใส่ยังสีบัวไหนนะครับกลับหัวครับแค่สีครับ <laughs> อ้าว เสียบเข้าไปนะครับปึ๊บปั๊บมามันจะดังกลับ เอาขันน็อตเข้าไปเลยครับ ง่ายๆครับวิธีการใส่ สำหรับใครที่ใส่ใช้เขาต้องใส่โน้ตบุ๊กครับ ตัวนี้ เขาอัด multitrack นี่เขาอัดตั้งในการ์ดนำในโน้ตบุ๊กนำพร้อมกันกันเลยครับ พอมี interface เรียบร้อยครับนี่ยับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับเรียบร้อย เดี๋ยวอุสยาตขันก่อนนะครับ มือเดียวครับบ่มือหนึ่งถือกล่องอยู่ครับ งบประมาณเท่าหน่อยครับบ่มีมือกล่องบ่ได้จ้างไว้ จ้างบ่ได้บ่มีเงิน <laughs> เลียนแบบพ่อแนบเป็นผู้เดียว นี่ครับขัน อ่าหลังจากที่เราขันสองอันแล้วแน่นพอตึงมือนะครับ การ์ดตัวนี้ ก็คือเราเก็บไว้นะครับ เรามาดูข้างหน้าครับทีนี้ในการทำงานนะครับของ X สามสิบสอง RACK นะครับปกติ จะอัดเสียงในโดยการสายไฟได้แต่ว่าเป็น two track นะครับ multi-track นี่คือ เขาอัดได้สามสิบสอง channel input สามสิบสอง output สามสิบสองเลยครับนี่ปลั๊กเสียบจักบาทครับ เสียบปลั๊กลงไปแล้วก็เปิดครับเปิดเครื่องปั๊บ รออีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบอ่า มิก X สามสอง RACK เกิดขึ้นแล้ว ปั๊บ เรามาเช็คเฟิร์มแวร์ครับ เฟิร์มแวร์เขาก็ สี่จุด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง โอ้ศูนย์หกตัวนี้ โน้ศูนย์หนึ่ง อาร์ แบบอัพเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วครับ หลักการเปิดเท่ากันง่ายๆครับ เอา เอส ดี การ์ดที่บันทึก multitrack ไว้เรียบร้อยนะครับนี่ผมมีอยู่สองอันครับ มันเสียบเลยทั้งสองอันนะครับ สล็อตหนึ่งกับสล็อตสอง น่า แล้วถ้าอัดถ้าอัดกับเลนในที่ละสล็อต ครับปกติถ้าเปิดนี่มันจะเป็นหน้าแฟลชไดรฟ์นะครับเนาะนี่ครับแฟลชไดรฟ์เขาจะเป็นสีนะครับเนาะ ปั๊บเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ครับมันเป็นเป็นสีนะครับเนาะเขาจะเห็นตรงไหนไปหาหมองอ่า multitrack ได้คือหน้า เราจะทำยังไงเราก็คือกด setup นะครับกด setup มันเป็น setup เป็นตรงหนาเป็นแนวไหนครับก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆครับตืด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 มาเป็นการการสุดท้ายเลยครับเห็นบ่ multitrack การ์ดหนึ่งกับการ์ดสอง การ์ดหนึ่งมีเพียงอยู่สาม track ครับ วิธีการเปิดเท่ากับ เท่ากับหมุนมากๆสิครับจะเปิด track ใดเท่ากับกด enter ลงไป แล้วกด play ครับก็แล่นนะครับ แล้วเขาว่าเขาเปิดแล้วเขาว่ามันเป็นสามสิบสอง track เนาะเขาเขาจังไดเขากด routing routing นะครับ input นะครับ input หนึ่งมันไปที่แปดครับ input หนึ่งที่แปดก็เอามาจากการ์ด ปกติ input หนึ่งสองสามเขามันมาจาก local มันว่าครับเขาก็เดินมาหา คำว่า การ์ดหนึ่งถึงแปดตัวใหม่การ์ดเก้าถึงสิบหก ตัวนี้การ์ดสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ตัวนี้การ์ด ยี่สิบห้าถึงสามสิบสองครับ แต่เปิดเรียบร้อยเขาเบิ้งครับหน้าเขาแล้วเขาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเขาจะเขาจะเปิดเพลงเขาจะเปิดให้ฟังครับ โดยการเอาสาย เอาพุทนะครับสองข้างสเตอริโอนะครับ เรามา ออก เจ็ดแปดนะครับเนาะเจ็ดแปด อ่าเจ็ดแปดเป็นเอาพุต อ่าเรียบร้อย ต่อไปเราฟังเสียงครับเราเปิดตุ้มพวงครับตุ้มพวง เปิดแอมไหมมันเปิดตุ้มพวง <laughs> แหมเขาแอมผมจิ๊บครับ วันนี้เรามารีวิวของ X32 RACK ครับ multitrack โดยไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กครับ เรามาฟังเสียงครับที่นี้ แล้วเราก็ mark แล้วเราก็ marker ไว้ก็ได้ครับเราจะเริ่มตรงไหนครับนี้นะครับเราจะ mark มาแล้วกด กดไปเลยครับ หมายว่า เอาเอาเริ่มตรงนี้เนาะ marker เข้าไปหน้าเนี่ย marker marker จะเล่นตรงไหน อ่าผมเอาหมกตื้อเอา ผมจะเล่นนะครับครับครับเด้อ แต่เห็นบอกกลับมาหมกเก่า อ่าเขา mark ก็ได้ครับเขาจะเล่นมองเริ่มต้นมองไหนครับ mark ไว้ครับ เอาวิธีการเปลี่ยนอ่าเลนการ์ดสองนะครับเนาะปกติเขากดสัมผัสปกติบ่ไปครับก็ stop กันเลยก็ stop กันก่อนครับ stop เรียบร้อยแล้วก็กดมาที่หน้าสองนะครับนี่ครับเขามาเลือก เอส ดี card หนึ่ง เอ ส ดี card สองปั๊บนะ มาฟัง เอส ดี card สองครับ อ่ะ โอ้โหโอ้โห เอส ดี card สองคู่ไปแล้วครับเนาะ โอ้ปวดกดเล่นโอ้ย เอาช่วงนี้มันนาน เอส ดี card หนึ่งมันเป็นช่วงเพลงครับเอาเปิดช่วงโซ่วงดีกว่าฮะ น่า เอามาเรื่องเขากด แล้วเขาก็กดเพลย์นะครับ อ่า มาดูว่าเขาทุกสองบอลนี่ครับ นี่ เขาจะมีกระเดื่องครับ เอากระเดื่องออกก็ได้เห็นบอลอะไรครับสมัยใช้กล้องแท้ครับ ตัวนี้ผมมีเรียบร้อยครับมาที่แท็กเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเอาเอาเส้นนี้ครับ นี่ครับ คือผม mix เสียงเรียบร้อยแล้วครับเขาก็ mix เข้ามาที่เขาเขามาขันถ้าไปหลังงานครับเขาก็ เขาเสียก็แค่แค่กดอัดซื้อครับมันก็ไปแล้วครับ กดบันทึกปั๊บแล้วก็ stop ด้วยกันกับแฟลชไดรฟ์กลับมาเล่น ง่ายๆครับมันจะง่ายและก็สะดวกกว่าใส่โน้ตบุ๊ก อันนี้ต่อไปถ้าว่าต่อโน้ตบุ๊กอ่าเขา ใส่ในอัน เขาใส่ในอ่า interface นี่ครับนี่การ์ด interface ทั้งเป็นการ์ดก็ได้ทั้งเป็น interface ก็ได้ครับ อ่า เขาจะเปิดเพลงหรือจะเฮ็ดหยังก็ได้แล้วแต่หรือจะ multitrack อ่าผมจะเปิด Cubase ห้านะครับอ่า Cubase ห้าเนาะ Cubase ห้านะครับแล้วก็เปิด ได้คือกันหมดครับ multitrack จะทำงานจากการ์ดก็ได้หรือจากไหนก็ได้ หรือผมจะเอาว่างเปล่าเลยครับว่างเปล่า คือเขาเล่น เขาเล่นจาก mix ไม่ใช่จาก mix แล้วเขามาอัดอยู่อัดเขาในนี่ก็ได้หรือจากไหนก็ได้แต่เราจะลองเฮ็ดให้เบิ่งครับ เรามาดูที่ device ก่อนนะครับ device ว่าเป็นของ กันใหม่ๆครับนี่ครับ F Light เรียบร้อยครับผมใส่เพราะว่าตัวนี้การ์ดทราบการ์ดตัวนี้มันจะเป็นขึ้นคำว่า X Light นะครับมอน X มอนมอนอันนี้ได้ มอน X U ยู เอส บี นะครับเป็น X Light A S I O Driver นะครับนะครับ แล้วก็ว่าโอเคนะครับ โอเคแล้วบ่ อ่าเราก็กด channel หนึ่งแล้วก็กด shift แล้วก็ เลื่อนลงมาปั๊บเขาจะอัดสามสอง track ปั๊บ อ่า กดอัดนะครับนี่ไปแล้วพี่น้อง แล้วก็เล่นเล่ก็ได้เหมือนกันครับมือนี้ครับ เห็นบอกเขาหรือบ่ครับนี่บอกเขาเห็นบ่ แน่ ตอนนี้เขากำลังบันทึกมาใหม่เลยครับนี่เห็นบ่ครับ อ่า หรือสิว่าเล่นหรือสิหรือสิมันแท็กจาก อ่าอันนี้อัดไปใส่แล้วโน้ตบุ๊กแล้วก็เปิดจากโน้ตบุ๊กมาใส่อัดแต่อันมันแท็กใส่การ์ดของอันนี้ก็ได้ครับ ได้เบิดทุกอย่างครับง่ายครับ ผมมักหลายเพราะว่าเห็นอยู่ของบริเจวิ่งก็เลย ขอความรู้จากอาจารย์พันธ์ครับขอบคุณอาจารย์พันธ์หลายๆครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์แต่หลายท่านครับกันบ่มีประโยชน์กับบ่เป็นหยังครับเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาสังสรรค์สรรสางสังสรรค์สังสรรสางไว้ <laughs> แน่ดีๆมาให้เบิ่งใหม่ครับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนนะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเด้อช่อง YouTube สายัณเศร้า Channel แล้วก็ช่อง YouTube ตัวเขาน้อยเอง ช่อง YouTube สายัณ ทองสวัสดิ์ครับ ครับ รักสายัณน้อยๆแต่ขอให้นานๆครับเจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย จุ๊บ <laughs> ตะกี้สีธัญญา